สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้จะมานำเสนอนะคะ เทคนิคดีๆจาก LINE นะคะ ที่เพิ่งรู้ว่า LINE เนี่ยเราสามารถที่จะใช้การแปลภาษาได้ด้วยนะคะ ความสามารถของ LINE นะคะที่หลายหลายคนยังไม่รู้นะคะว่ามันสามารถทำได้เนาะสำหรับใครที่อยากจะแปลภาษาอย่างเช่นหน้าเมนูตรงนี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะคะการใช้งาน LINE ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ย ถ่ายภาพนะคะ การที่จะแปลได้ก็ต้องแปลจากภาพนะคะแปลจากภาพถ่ายของเรานะคะวิธีการนะคะเข้ามาดูเนาะเราเข้าไปที่ LINE ใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่เพื่อนของเราเนาะสักคนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ถ่ายนะคะอย่างเช่นถ่ายให้มันได้หน้าตาของเมนูนี้นะคะแล้วก็กดถ่ายไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็มาดูนะคะว่า เราก็มาครอปก่อนก็ได้นะคะเพื่อความไม่ให้มันแบบ ได้ในส่วนที่เราต้องการนะคะเสร็จนะคะเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนแตะไปที่ตรง รูปตัว A ตัวนี้นะคะ แตะไปที่ตัว A นะคะมันก็จะถ้าปกติเนี่ยเราใช้แบบนี้คือมันจะสามารถที่จะคัดลอกข้อความได้ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่ต้องพิมพ์เลยนะคะเลือกข้อความได้เลยแล้วก็ Copy แล้วก็วางได้เลยนะคะแต่ว่าอันที่เราไม่ค่อยสังเกตและไม่รู้กันนะคะก็คือนะคะเราแตะออกไปนะคะเราจะเห็นคำว่า แสดงคำแปลนะคะแสดงคำแปลบนรูปภาพนะคะตรงนี้นะคะแตะไปเลย รอสักครู่นะคะ นี่นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้ก็คือเขาจะแปลเป็นภาษาไทยบน รูปภาพที่เรา ถ่ายมาได้เลยนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่า เราก็ใช้วิธีที่จะมันจะคัดลอกไม่ได้นะคะทุกคนนี่เนาะจะคัดลอกได้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เวลาแปลเป็นไทยเนี่ยมันจะไม่เรียงกันนะคะมันจะแบบติดกันหมดเลยนะคะ เลือกก็ได้นะคะเลือกตรงนี้ก็ได้เลือก เราต้องเลือกเอาก่อนนะคะนี่เนาะ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้นะคะนี่แล้วก็สามารถที่จะคัดลอกได้ด้วยนะคะแปลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ คัดลอกนะคะ นี่สามารถคัดลอกได้เลยนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือ เทคนิคที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเอง สามารถนำไปใช้กันได้นะคะ ถ้าใคร อยากจะแปลภาษาง่ายๆนะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ